สวัสดีดากานดา ซึ้งทะลุจอ ยี่สิบ ปีนุ่นซันนี่ กลับมาเจอกันอีกครั้ง สวัสดีดากานดา ซึ้งทะลุจอ ยี่สิบ ปี ไข่ย้อย ถาม ดากานดา สบายดีเปล่า น้ำตาคลอทั้งโซเชียล ข่าวเด่นวันนี้กลายเป็นปรากฏการณ์ที่ทำเอาคนทั้งโซเชียลกลั้นน้ำตาไม่อยู่ เมื่อ ไข่ย้อย กลับมาถามอีกครั้งว่า แกสบายดีเปล่า หลังจากผ่านไป ยี่สิบ ปีเต็ม นี่คือการกลับมาพบกันอีกครั้งของ นุ่นศิรพันธ์ และซันนี่สุวรรณเมธานนท์ ในมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่ล่าสุด I'm OK Not OK I OK Not OK โดย บอยพอด บอยพอด feat. บิวกิ้น รายงานข่าวระบุว่าหลังจากภาพยนตร์เพื่อนสนิท เข้าฉายไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด หรือเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วใครจะคิดว่าปีนี้ นุ่นศิรพันธ์วัฒนจินดา และซันนี่สุวรรณเมธานนท์ จะกลับมารับบทดากานดา และไข่ย้อย อีกครั้งในมิวสิกวิดีโอสุดซึ้ง I'm OK Not OK ซึ่งเปิดตัวไปเมื่อไม่กี่วันมานี้และกลายเป็นกระแสร้อนในโลกโซเชียลทันที เอ็ม วี ตัวนี้ไม่ได้มีฉากใหญ่โตหรือเทคนิคหวือหวาอะไรมากนัก แต่กลับอัดแน่นไปด้วยอารมณ์ความหมายและความเงียบที่พูดได้มากกว่าคำพูด โดยเฉพาะฉากที่ไข่ย้อยเปิดประตูเข้ามาพบกับดากานดาอีกครั้ง พร้อมเอ่ยคำถามอมตะว่าแกสบายดีเปล่า คำถามธรรมดาที่แฝงความรู้สึกมหาศาล เพลงที่ไม่ใช่แค่ Happy Ending แต่สะเตือนใจ คนฟัง เพลง I'm OK Not OK ไม่ได้เล่าเรื่องความรักในแบบ Happy Ending แต่มันคือการยอมรับความรู้สึกที่ยังตกค้างความผูกพันที่ยังห่วงใยแม้ไม่ได้รักกันเหมือนเดิม ทั้งเสียงร้องของบิวกิ้นและการปรากฏตัวของดากานดาไข่ย้อย ช่วยเสริมอารมณ์จนกลายเป็นบทเพลงที่แฟนๆบอกว่า ฟังทีไรก็คิดถึงใครบางคน ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เพื่อนสนิทภาพยนตร์แนวโรแมนติกดราม่าที่กำกับโดยคงเดชจาตุรันต์รัศมีสร้างปรากฏการณ์ความประทับใจในยุคนั้นแบบถล่มทลาย แม้จะเป็นหนังที่ไม่มีพระเอกนางเอกคู่รัก แบบเดิมๆแต่กลับมีคำพูดง่ายๆอย่างสวัสดีดากานดาหรือแกสบายดีเปล่า